สวัสดีลูกค้านะครับ สวัสดีสมาชิกทางเพจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดู อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ ขายดีในร้านนะครับ ตัวนี้เป็น Audio Interface รุ่น UM สอง นะครับ พอดีกำลังจะส่งลูกค้า ก็เลยจะ ทำรีวิวแล้วก็ แนะนำการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับ ตัวนี้เป็น interface ขนาด สอง Input นะครับสอง Output นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง Input ก็จะมีดูข้างหน้าก่อนก็ได้ครับ มี Combo Jack หนึ่งช่องนะครับ ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วรอบนึง แล้วก็ มีอีกหนึ่งช่องก็เป็น Instrument นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Output แบบ อาร์ ซี เอ นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ รุ่นประหยัด แล้วก็จะมี Phantom สี่สิบแปด โวลต์ให้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมมี ยู เอส บี อ่าหนึ่งพอร์ตนะครับ ประมาณนี้ สำหรับปุ่มของตัวนี้นะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ จะมีรุ่นเดียวที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นปรับของอ่า input ที่หนึ่งก็คือไมค์ทับ line gain นะครับ gain ตัวที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเป็นเอ่อ instrument นะครับ gain สอง แล้วก็ output ก็จะเป็น volume output ทั้งหูฟังทั้งเอ่อ output ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็ใช้ volume ตัวเดียวกันไม่ได้แยกนะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็มีสวิตช์ direct เอ่อ monitor ตรงนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะครับ ซึ่งรุ่นที่คล้ายกันเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเอ่อ UM สอง ตัวนี้นะครับ อ่าแต่ตัวนี้จะเป็นโลหะ อ่าตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ เนื่องจากราคาประหยัดนะครับ จะคล้ายกัน UM สอง กับ ยู เอ็ม ซี สองสอง นี้ ราคาประหยัดนะครับ ส่วนตัวล่างนี้จะเป็นรุ่น เอช ดี แล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็ต่อสายตามปกติ อ่าก็คือจะเป็น ยู เอส บี นะครับ ด้านหลัง อันนี้ต้องต่ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องต่อเข้า คือ Audio Interface เนี่ย มันทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดเพลงก็ได้นะครับ บันทึกเสียง บันทึกเสียงเข้า โน้ตบุ๊กอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่จะไปดัดแปลงการใช้งานทีนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ตอนนี้ผมต่อไมค์นะครับ ตัวนี้ช่องนี้เป็นไมค์ ตอนนี้เป็นไมค์ dynamic นะครับเนี่ยเป็นไมค์ dynamic ธรรมดา จะใช้เป็นคอนเดนเซอร์ก็ได้นะครับ ถ้าใช้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ย ก็ต้องเปิด สี่สิบแปด โวลต์ด้านหลังนะครับ ที่ที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย นะครับ ส่วน Instrument ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะครับ สวิตช์ตรงนี้สมมติเรา กดออกก่อนนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะลองพูดไมค์นะครับ ทดสอบทดสอบอ่าตอนนี้สัญญาณยังไม่มี ทดสอบทดสอบทดสอบ อ่าเราก็ต้องปรับ gain ตรงนี้นะครับ ปรับ gain ตรงนี้ขึ้น นิดนึงอ่าต้องขออภัยนะครับพอดีมี อยู่คนเดียวนะครับต้องสลับมือลองปรับขึ้นนิดนึง ทดสอบทดสอบนะครับ สัญญาณเริ่มมานะครับ จะมีไฟตรงซิกอ่าสัญญาณนะครับ ทดสอบทดสอบ อ่าถ้าหมุนแรงนะครับ หมุนเพิ่มขึ้นไปอีก ทดสอบอ่าคลิปก็จะเริ่มมานะครับ ถ้ามันคลิปนี่ก็ให้ลดลงนิดนึงนะครับ ก็อย่าให้มันคลิปจนแดงเยอะนะครับ ก็นิดหน่อย ทดสอบทดสอบอ่าเดี๋ยวลองดูระดับนี้ก่อนแล้วกันครับ ทดสอบทดสอบ เสร็จแล้วมันจะไม่มีเสียงเลยนะครับอ่าเราจะต้องมากดตรง สมมุติถ้าจะฟังเลยนะครับ ลูกค้าเอาไปเนี่ยบอกมันมีปัญหาหรือเปล่า มันไม่ดัง ก็คือเราต้องกดสวิตช์ตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ ก็คือถ้าจะฟังเลยนะคือ direct monitor คือกดเลย นะครับ กดลงไปทีหนึ่งแล้วก็หมุน volume ตรงนี้นะครับ volume main ขึ้นนะครับ ทดสอบอ่าตอนนี้ก็จะดังออกลำโพง มอนิเตอร์แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จะดังออกซ้ายขวาเลยนะครับ เป็น mono ทดสอบทดสอบ ทีนี้ เอ่อ แป๊บนึงนะมันไม่โฟกัส ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรง instrument เนี่ยพอเราถ้าเราเสียบอุปกรณ์เข้าไปเราก็ต้องปรับ volume ตรงนี้นะครับ ให้เอ่อ signal มันขึ้น แต่อย่าให้มันคลิปเยอะนะครับ คลิปนิดหน่อยก็ก็ได้ครับ ประมาณนี้ หูฟังนะครับ หูฟังก็ต่อตรงนี้ หูฟังกับ output ด้านหลังเนี่ยจะใช้ volume ตัวเดียวกัน ในการในการควบคุมนะครับ หูฟังก็จะเป็นแจ็ค ที อาร์ เอส นะครับ หูฟัง หูฟัง ที่เป็นไมค์ในตัวเอามาเสียบร่วมกับตัวแปลงเนี่ยไม่ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ โอเค ประมาณนี้ในเรื่องของการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับ ถ้าอย่าลืมกด direct ไว้นะครับ ถ้าจะฟังเลยนะครับ บางทีเราจะทดสอบ interface นะครับ หรืออยากฟังเสียงทันทีก็คือตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่กดเนี่ย มันจะต้องไปทำที่โปรแกรมนะครับ ก็คืออาจจะเป็นพวก Cubase หรือโปรแกรมอะไรก็ได้ที่สามารถใช้ร่วมได้นะครับ อ่ะทีนี้จะให้ดูเรื่อง driver นะครับ อ่าหลังจากที่เราเสียบ ยู เอส บี นะครับ เสียบด้านหลังแล้วก็เสียบตรงนี้เข้าไป อ่าให้เรามาเช็ค ที่ Volume Control นะครับ ก็คือ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า รูป Volume ตรงนี้นะครับ อ่า เข้าไปที่ Sound นะครับ ตัวนี้จะไม่มี driver เฉพาะของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจ มันอาศัยของ Windows นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมี ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองถอดนะครับ อ่า มันจะหายไปนะครับ มันจะเหลือเฉพาะการ์ดซาวของ Windows นะครับ พอผมเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้เวลาเสียบถอดเสียบเนี่ยระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีเสียงออกที่ลำโพงมอนิเตอร์นะครับ ถ้าเราเปิดดังมากอะ ลำโพงอาจจะเสียหายได้ ตัวนี้คือ driver ของมันนะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ Speaker ยู เอส บี Codec นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ยู เอส บี Audio Codec นะครับ ตัวนี้ ทีนี้ถ้าเราจะปรับค่านะครับ เดี๋ยวให้ดู ค่าต่างๆของมันนะครับ ก็คือ double click เข้าไปเลยนะครับ เลเวลก็ปรับตรงนี้นะครับ อยาก ปรับค่าเกี่ยวกับเรื่องของอะไรต่างๆนะครับปรับได้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของ sampling rate ของมันนะครับ ตัวนี้มันรองรับแค่สิบ สิบหก บิตนะครับ สิบหก บิตจะ สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบแปด ก็ได้ เราก็ปรับตรงนี้นะครับ ถ้ามันสะดุดเนี่ยเราก็ลองลด sampling rate มันลงนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับที่ สี่สิบแปด เลยนะครับ เรา test ดูนะครับ อ่าตอนนี้มันเงียบเพราะว่า เพราะว่าอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ผมไม่แน่ใจว่าต่ออะไรไปหรือเปล่า นะครับ ตัวนี้ก็คือปรับค่า sampling rate ของมันนะครับ เนี่ยมือสั่น นะครับ เวลาอยากเข้ามาปรับนะครับ ก็คือเข้ามาในส่วนของตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นไปเลยนะครับ เข้าไปในส่วนของ Advanced นะครับ ก็ปรับ sampling rate ของมันนะครับ อันนี้ในส่วนของการเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด เพลงผ่านตัวนี้นะครับ ผมปิดไปแล้วนะ เดี๋ยวเปิด YouTube ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวลองตัวนี้
หาดใหญ่ปัตตานีนรายะลารู้ไหม คิดถึง
เราก็ปรับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ
ใจ จะขาด
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณหลายๆท่านที่แชร์พวกเราวงสำราญนะครับ
อ่ะมันเปิดเพลงได้นะครับ เปิดเพลงได้ ก็เสียงก็โอเคอยู่ครับ สี่สิบแปด เค นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้เอ่อ เอ่อจะให้ดูอะไรต่อ Driver นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของ เพลงเอ่อเสียงธรรมดานะครับ ถ้าจะใช้ในส่วนของ โปรแกรม Cubase เนี่ยเราจะอาจจะต้องลงโปรแกรม เอ เอส ไอ โอ โฟร์ ออล นะครับ เดี๋ยววิธีดาวน์โหลดเนี่ยผมทำคลิปไว้อยู่นะครับ ก็คือถ้าจะใช้ร่วมกับ Cubase นะครับเดี๋ยวลองเปิด Cubase ขึ้นมาดู อันนี้เป็น driver คือมันไม่ต้องลงนะครับ ถ้าเป็น sound card ทั่วไปเนี่ย มันจะมันจะเห็นเองเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้มันจะเห็นเองเลย เราไม่ต้องติดตั้งอะไร แต่ถ้าไปใช้กับ Cubase นะครับ ผมลองเปิด Cubase ขึ้นมาก่อน ไปอีกหน้าจอหนึ่งโทษทีครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ Cubase ตรงนี้ตรง device เอ่อ device อันนี้ผมไม่แน่ใจผมลงหรือเปล่า น่าจะยังไม่ได้ลงนะครับ เนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับ อ่า มันจะมองไม่เห็น แต่ว่าผมทำคลิปไว้อยู่นะครับ ให้ไปดูเรื่องการติดตั้ง driver นะครับ ผมลบไปแล้วล่ะ แต่ว่าผมลบออกนะครับ มันจะเป็น เอ เอส ไอ โอ โฟร์ ออล นะครับ เราต้องติดตั้ง ถ้าเราไม่ติดตั้งมันก็จะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ Cubase หรือโปรแกรม Studio One หรือเอ่อ เอฟ แอล อะไรพวกนั้นนะครับ มันจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ Windows มันเห็นนะครับ หมายถึงว่า Windows เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ อ่า ก็คือเปิดเพลงได้ เนี่ยตรงนี้นะครับ เปิด เอ่อ คือมันต่างกันยังไงระหว่าง เอ เอส ไอ โอ กับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสองตัวนี้มันต่างกันยังไง ทำไมมันไม่ได้ใช้ร่วมกันนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เวลาเราจะไม่ได้ใช้ Direct Monitor นะครับ หรือไปใช้กับโปรแกรม เอ่อ โอ บี เอส นะครับ อยาก stream เสียงอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ การตั้งค่ามันจะอยู่ในนี้นะครับ เอ่อ เนี่ยจะเป็นไมโครโฟน เอ่อ ใน ในส่วนของไมค์นะครับ คือ Input นะครับ เนี่ย ยู เอส บี Audio Codec นะครับ มาตั้งค่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผม มันจะเป็นขา Output นะครับ แต่ตรงนี้เป็น Input เนี่ย เราก็มาตั้งค่าเรื่องของความดังอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับ Channel นะครับ ปรับ Channel ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเป็นหนึ่ง Channel เนี่ย เวลาเราเปิดเพลงนะครับ หมายถึงว่าเราเป็น L เป็น R ใช่ไหมครับ บางทีเราต้องการจะเปิดเพลงผ่านตัวนี้หรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะ Input เป็น เป็นซ้ายขวาครับ เปิดเพลงเป็นซ้ายขวาหรือมาจากอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยาก stream นะครับ อยากให้มันเป็นซ้ายขวา ตอนนี้มันเป็น mono อยู่นะครับ เราต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ เคยมีสมาชิกถามเข้ามาว่าของผมมันไม่เป็นสเตอร์นะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนจากหนึ่ง Channel ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสอง Channel อ่า เพื่อจะแยกซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสอง Channel แล้วก็กด Apply นะ แล้วก็ไปตั้งค่าใน โอ บี เอส อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นซ้ายขวานะครับ ถ้าเราตั้งเป็นหนึ่ง Channel เนี่ย มันจะเป็น mono ครับ เสียงที่เราเปิดเป็นสเตอริโอเข้าไปมันจะเป็น mono ทันทีนะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวรายละเอียดผมจะให้ดูใน โอ บี เอส อีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้น่าจะไม่ทัน นะครับ ผมจะส่งลูกค้าก่อนเครื่องนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเวลาจะตั้งค่าในส่วนของ เปิดเพลงนะครับ หรือ Output เนี่ย สามารถกำหนดตรงนี้ได้นะครับ ตั้งตรงนี้ ส่วน Input นะครับ ก็มาตั้งตรงนี้นะครับ เปลี่ยนค่าต่างๆของมันได้นะครับ อ่า คือมันไม่มี driver ให้เฉพาะ เราก็ต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ ส่วน เอ เอส ไอ โอ นะครับ ที่เราจะไปใช้ในส่วนของโปรแกรม Cubase ก็ ไปลง driver เอ เอส ไอ โอ โฟร์ ออล นะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจว่าผมลืมอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับลูกค้าที่ ซื้อไปแล้วสงสัยก็ถามในกลุ่มอีกทีแล้วกันครับ เพราะรายละเอียดมัน มันค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เบื้องต้นไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ